กราบสิ
เอาหนู ทำไมยังไม่กลับบ้านอีกเลยลูก
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวหนูรอแม่มารับอะค่ะแล้วคุณลุงล่ะคะยังไม่กลับเหรอคะ
โอ้ยอีกนานลูกลุงลงรดน้ำต้นไม้ทั่วเลยแล้วก็รอปิดห้องไงถ้าพวกหนูกลับกันหมดอ่ะ
อ๋อคุณลุงขยันจังเลยนะคะ
มันเป็นหน้าที่ลูกเอ้ย
อ๋อเดี๋ยวถ้าแม่มารับสักแป๊บหนึ่งหนูก็จะกลับแล้วค่ะ
ดีงั้นก็อยู่เป็นเพื่อนลุงนี่แหละนะเดี๋ยวลุงอยู่เป็นเพื่อนนะ
เดี๋ยวหนูขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ได้ลูก สวัสดีค่ะ โอ้ยเด็กเดี๋ยวนี้มีสัมมาคารวะดีมากเลยอ่ะ
เอ๊ะกิ๊บไปไหนนะเนี่ย บอกให้มารอตรงนี้
หาแล้วรถผู้ปกครอง
ทำไมทำแบบนี้ฮะลุง รถฉันเปียกไปหมดแล้วเนี่ยแล้วรถก็เพิ่งจะล้างมาเนี่ยฮะ โอ๊ย
อุ้ย
ตายแล้ว
ขอโทษครับ
มันเปียกไปหมดแล้วเนี่ย
ผมตกใจเสียงแต่ครับเมื่อที่คุณผู้ปกครองกดแต่
รู้ไหมว่ารถฉันน่ะราคาเท่าไหร่แล้วฉันก็ไปล้างรถมาแล้วด้วย ฮะเป็นแค่ภารโรงอะ เงินเดือนต่อวันน่ะเท่าราคาล้างรถฉันไหมเนี่ยฮะ
ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอรถขับมาตั้งไกลเอาตาไปอยู่ตรงไหนมา
ผมรดน้ำต้นไม้อยู่
รถฉันมีแม่ย่านางรถแล้วรถฉันก็เพิ่งล้างมา ฉันไม่ให้อภัยไปกราบรถฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
อย่างนั้นเหรอครับ
จะทำไหม มานี่เลยมากราบรถฉันซะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
มาเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ย
เห็นไหมรถฉันป้ายแดงอ่ะแล้วฉันก็เพิ่งล้างรถมาด้วย
ผมตกใจไงเมื่อกี้คุณผู้ปกครองกดแต่ผมไม่ได้ตั้งใจผมรดน้ำต้นไม้อยู่
ตกใจเหรอ แล้วมีปัญญาชดใช้ไหมฮะ
ก็มันเปียก
มีปัญญาชดใช้ไหม
เปียกนิดเดียวเดี๋ยวผมเช็ดให้ก็ได้ครับ
กราบรถฉันก่อน กราบรถฉันเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
เดี๋ยวนี้กราบรถฉันเดี๋ยวนี้
ผมไม่ได้ตั้งใจ
จะกราบหรือไม่กราบ นั่งลงไปเลย กราบซะ กราบสิ กราบเลย กราบสิ ฉันบอกให้กราบไง กราบสิ
คุณลุงคะคุณลุงคะคุณลุงยืนขึ้นก่อนค่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ตะลุงภารโรงเนี่ย สาดน้ำมาเปียกรถฉันอ่ะรถฉันป้ายแดง
แต่คุณคะทำแบบนี้มันก็เกินไปนะคะ
เกินไปเหรอคุณเป็นคุณครูเข้าข้างภารโรงด้วยกันเหรอฮะ ฉันเป็นผู้ปกครองคุณต้องเข้าข้างฉันสิรถฉันเสียหายฉันเพิ่งล้างมาคุณเข้าใจไหมคุณครู
แต่ก็แค่เช็ดมันก็ออกแล้วนะคะแค่ละ
เช็ดก็ออกเหรอ
ค่ะ
ฮะเช็ดก็ออกเหรอแล้วเนี่ยรถฉันน่ะมันเป็นรอยเต็มไปหมดเนี่ยน้ำลดลงไปมันก็เป็นรอยฉันต้องไปเข้าศูนย์อีก ไปล้างใหม่
ผมจะเช็ดให้เขาเขาก็ไม่ยอมครับครู
แต่คุณทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องอยู่ดีนะคะ
คุณครูคะ คุณครูไม่ทราบเหรอคะว่ารถทุกคันมันมีแม่ย่านางรถ ทำอย่างเงี้ยมันเหมือนการลบหลู่ ก็แค่กราบรถมันจะเสียหายอะไร ฮะมันเสียหายตรงไหนแค่กราบรถเนี่ย
เสียหายสิคะแต่ทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกไงคะคุณผู้ปกครอง
ฉันขับรถของฉันมาอยู่ดีๆอีตาลุงเนี่ยเอาน้ำมาลาดใส่รถฉันเนี่ยฮะ
คุณคะคุณใจเย็นๆก่อนนะคะคุณคุยกันด้วยเหตุผลก่อนนะคะ
ใจเย็นๆหนอคุณครู อย่ามาเข้าข้างกันเอง
แม่คะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ
กิฟมาก็ดีละภารโรงโรงเรียนเนี้ยใช้ไม่ได้เลยโรงเรียนจ้างมาได้ยังไงอะกิฟฮะแม่ให้กิฟย้ายโรงเรียนดีกว่าไหมถ้าเจอภารโรงแบบเนี้ย
แม่ใจเย็นๆก่อนนะแม่มันเกิดอะไรขึ้น
ฮะ เราขับรถมาอยู่ดีๆกิฟรถเราป้ายแดงกิฟก็เห็นอยู่เอาน้ำมาลาดรถเราอะแล้วแม่เพิ่งล้างรถมากิฟจะให้แม่ทำยังไง
แม่ใจเย็นก่อนนะหนูว่าแม่เสียงดังมากเลยนี่เป็นโรงเรียนนะแม่
ใจไม่เย็นแล้ว ทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องกราบซะกราบรถฉันเดี๋ยวนี้
คะแต่แค่ขอโทษแล้วก็เช็ดน้ำออกแค่นี้มันก็พอแล้วนะคะ
ขอโทษมันไม่พอกราบเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
แม่
อย่าทะเลาะกันเลยครับ เดี๋ยวผม กราบเองก็ได้ครับ
คุณลุง
ก็แค่นี้แหละแล้วมันก็จบไหมก็แค่กราบไง ไม่จะต้องยืดเยื้ออะไรมากมายไปเก็บกลับบ้าน
แม่ขาเดี๋ยวก่อน ลุงเขากราบรถแม่แล้วแม่ก็ขอโทษลุงค่ะ
ทำไมฉันต้องขอโทษเขาด้วยอ่ะ
มันไม่ถูกนะคะแม่เราแค่รถเปียกอะ นี่มันศักดิ์ศรีของลุงเขานะคะให้มากราบรถเราอะ
แล้วทำไม และฉันก็ต้องลดตัวเองไปกราบเขาอย่างนี้เหรอ
แม่แค่ขอโทษก็พอแล้วค่ะแม่ แม่เป็นคนสอนหนูเองไม่ใช่หรอคะว่าให้เรามี สัมมาคารวะต่อผู้อื่นอะ
ถ้าไม่เต็มใจไม่ต้องขอโทษก็ได้นะคะ
คุณลุงคุณครูคะหนูต้องขอโทษด้วยนะคะ
กิฟไปขอโทษทำไมอ่ะก็แค่ภารโรงอ่ะ
แม่พอแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกกิฟเรื่องแบบนี้มันสอนกันไม่ได้
ไปกลับบ้าน
แม่ หนูต้องขอโทษอีกทีนะคะคุณลุงคุณลุงไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไรหนู
ขอโทษนะคะคุณครู
หนูน่ารักจังเลยอะ
ครูภูมิใจในตัวหนูมากเลยนะกริฟ
จะกลับบ้านไหมกิฟ ย้ายโรงเรียน
งั้นหนูขอตัวนะคะสวัสดีค่ะคุณลุง
โชคดีจ้ะหนู
คุณลุงคุณลุงไม่น่าทำแบบนี้เลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกครู มันจะได้จบเรื่อง ไม่งั้นก็ไม่จบ เด็กก็ไม่ได้กลับบ้านสักที อย่างนี้ก็เสร็จกันไป ลุงไม่เป็นไรหรอกคุณครูขอบคุณครูมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมไปเก็บอุปกรณ์เก็บห้องก่อนนะครับ
ค่ะ
จะเป็นครูผู้ปกครองหรือนักเรียน ยังเป็นคนไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น อย่าปล่อยให้ตัวอัตตาเข้ากล้ำกลืน จะเป็นฟืนร้อนเป็นไฟใครไม่มอง